สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับ ความเรื่องจากตอนที่แล้วโจหยวนก็ได้จัดการ อู่ฮวงไปเรียบร้อย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อเลยเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่หนึ่งร้อย พรดินแดน บนซากปรักหักพังของลานหยกขาวที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นลานอันยิ่งใหญ่โจหยวนกำลังคุกเข่าอยู่ข้างหนึ่งสีหน้าของเขาซีดเผือกราวกับคนตายพลังหยวนต้นกำเนิดรอบตัวของเขาอ่อนแอลงเป็นอย่างมากในขณะที่จิตวิญญาณระหว่างคิ้วของเขามืดมนจะดูเหมือนว่ามันกำลังจะดับลง เขาหันมองด้วยสายตาเฉยเมยไปที่ร่างที่ไร้ศีรษะที่อยู่ข้างหลังของเขา ฟุบ ทันใดนั้นศพไร้หัวของอูฮวงเริ่มสั่นไหวเบาๆเสี้ยววินาทีต่อมาแสงวาบก็พุ่งออกมาจากคอของเขาเสียงคำรามของมังกรดังก้องกังวานอยู่ภายใน เงาของมังกรโปร่งแสงจางๆปรากฏให้เห็นภายใต้แสงเงานั้นดูเก่าแก่และสง่างามราวกับว่าเป็นของขวัญจากสวรรค์หัวใจโจหยวนสั่นสะท้านอย่างรุนแรงเมื่อเห็นมันเขาสัมผัสได้ถึงรัศมีที่ใกล้ชิดและคุ้นเคยจากมันเป็นอย่างยิ่ง พรมังกรศักดิ์สิทธิ์เสียงโจหยวนสั่นไหวตอนนั้นราชาอู่ได้ดึงพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ออกจากร่างของเขาและถ่ายทอดลงไปในงูใหญ่และนกกระจอกของต้าอู่เขาไม่เคยจินตนาการมาก่อนเลยว่าภายในสิบสองปีต่อมาเขาจะสามารถกลับมาสัมผัสได้ถึงพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เคยเป็นของเขาอีกครั้งเฮ้ย พลังงูใหญ่ครอบคลุมในที่กักเก็บพลังหยวนของโจหยวนก็เริ่มเคลื่อนไหวอย่างรุนแรงเสียงขู่ดังฟ่อดังสะท้อนขึ้นด้วยความกระหายและปรารถนาที่ไม่อาจบรรยายได้บรึนส์เงาของมังกรโปร่งแสงขดตัวอยู่กลางอากาศชั่วขณะก่อนที่มันจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างกระทันหันมันไม่ได้มุ่งหน้าไปหาโจหยวนแต่เป็นศีรษะที่ถูกตัดอยู่ของอู่ฮวง อู่ฮวงคิดว่าข้าไม่รู้เหรอว่าเจ้าจะไม่ตายง่ายๆเช่นนี้แสงเย็นเยือกฉายชัดในดวงตาโจหยวนไม่มีการลังเลใดๆทั้งสิ้นเขาปล่อยหมัดออกไปในทันทีพลังหยวนเพียงเล็กน้อยที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาในร่างกายของเขาพุ่งออกไปพุ่งเข้าใส่หัวของอู่ฮวงอย่างโหดร้ายในขณะนั้นเองศีรษะที่อยู่บนพื้นก็ลืมตาขึ้นอย่างกระทันหันแสงปรากฏขึ้นตรงหว่างคิ้วเผยเห็นร่างลวงตาอันเลือนลางมันก็คือจิตวิญญาณของอู่ฮวงโจหยวนสังหารร่างกายอู่ฮวงแต่จิตวิญญาณของเขาซ่อนตัวอยู่ตรงหว่างคิ้วสายตาทั้งภายในภายนอกของซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์ได้เห็นสิ่งนี้พวกเขาระเบิดเสียงออกมาด้วยความตื่นตระหนก นั่นมันจิตวิญญาณอู่ฮวงไม่ได้จางหายไปพร้อมกับร่างกายหรือเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะมีสมบัติป้องกันจิตวิญญาณจิตวิญญาณเขาจึงได้ซ่อนตัวอยู่ในหัวของเขาได้ แต่จิตวิญญาณจะไร้ประโยชน์หากไม่มีร่างกายนี่นาเว้นแต่จะก้าวเข้าสู่ขั้นกายภาพไปแล้วแต่จิตวิญญาณของอู่ฮวงนั้นไกลจากระดับนั้นอย่างชัดเจนเลยนี่ ในตอนนี้โจหยวนก็คงต้องบดขยี้หัวของเขาเท่านั้นจิตวิญญาณของเขาถึงจะไม่มีที่ซ่อนอีกต่อไป วับ พลังจิตวิญญาณแผ่กระจายจากจุดระหว่างคิ้วยกศีรษะขึ้นไปในอากาศหลบเลี่ยงการโจมตีของโจหยวนปากบนศีรษะเปิดออกพยายามดูดพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ พู่กันหยวนรวมสวรรค์โจหยวนจับพู่กันหยวนรวมสวรรค์ที่เอวของเขาด้วยสายตาเย็นชาราวกับน้ำแข็งโดยการสั่นไหวเพียงเล็กน้อยพู่กันก็ได้ยาวขึ้นขนสีขาวราวกับหิมะทอดยาวเป็นแส้สีขาวราวกับหิมะแทงทะลุศีรษะของอู่ฮวงอย่างรวดเร็วอู่ฮวงไม่กล้าที่จะรับพรมังกรศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมาอีกต่อไปเขาทิ้งการกระทำในก่อนหน้านี้อย่างรวดเร็วศีรษะของเขาเงยหน้าขึ้นหลีกเลี่ยงแส้สีขาวราวกับหิมะนั้นศีรษะอู่ฮวงกระพือไปมาปากของเขาเปิดปิดลงขณะที่เสียงประหลาดดังขึ้น โจหยวน ครั้งนี้ข้ามั่นใจมากเกินไปจริงๆ แต่มันไม่ง่ายที่เจ้าจะฆ่าข้าดวงตาของโจหยวนหลีลงเล็กน้อยและสะบัดมือขึ้นมาอย่างกระทันหันชึบเส้นขนที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันจากไหนไม่รู้ล้อมรอบศีรษะของอู่ฮวงอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาต่อมาพวกมันทั้งหมดก็พุ่งเข้าไปหาเป้าหมายเจาะศีรษะของอู่ฮวงปัง เมื่อเส้นขนเคลื่อนผ่านศีรษะอู่ฮวงก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแม้ว่าหัวจะถูกทำลายไปแล้วแต่โจหยวนก็กลับขมวดคิ้วเขาเห็นร่างลวงตาขนาดเท่าฝ่ามือโผล่ขึ้นมาจากหมอกเลือดจิตวิญญาณนั้นก็เป็นของอู่ฮวงอีกมันมีชั้นแสงดาวระยิบระยับห่อหุ้มจิตวิญญาณลวงตาของอู่ฮวงเหมือนกับชุดเสื้อผ้าการปกป้องแสงดาวนั้นทำให้จิตวิญญาณสภาวะลวงตาขั้นกลางของอู่ฮวงนั้นแยกออกจากร่างกายของเขาได้ เกราะจิตวิญญาณเหรอลูกตาของโจหยวนหดตัวลงชุดดวงดาวเป็นเกราะจิตวิญญาณชนิดหนึ่งที่สามารถปกป้องจิตวิญญาณของบุคคลคนนั้นแม้แต่ผู้ฝึกจิตวิญญาณระดับสภาวะแก่นแท้ก็ไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้เป็นที่ชัดเจนว่าอู่ฮวงมีผู้อยู่เบื้องหลังที่แข็งแกร่งมากจิตวิญญาณของอู่ฮวงมองมาพูดอย่างเย็นชา โจหยวน ข้าบอกแล้วว่าเจ้าฆ่าข้าไม่ได้ ฮึม จะเอาพรมังกรศักดิ์สิทธิ์กลับคืนไปเหรอ ฝันไปเถอะ มันอยู่ในร่างของข้ามาเป็นเวลาสิบสองปีแล้วข้ามีอำนาจควบคุมมันมากกว่าเจ้าเมื่อข้าเอามันกลับคืนมาโอกาสแก้แค้นในอนาคตจะต้องมีอย่างแน่นอนมือของจิตวิญญาณอู่ฮวงสร้างผนึกอย่างรวดเร็วพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มสั่นไหวในที่สุดก็เริ่มไหลเข้าสู่จิตวิญญาณของอู่ฮวงดวงตาโจหยวนเย็นชาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่เขาจะโอกาสในการสังหารร่างกายของอู่ฮวงและดึงพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ออกมาจากตัวของเขาได้หากเขายอมให้อู่ฮวงนำมันกลับไปโจหยวนไม่รู้ว่าต้องรออีกนานแค่ไหนกว่าโอกาสแบบนี้จะมาถึง นอกจากนี้แม้ว่าเขาจะไม่สามารถทำร้ายอูฮวงในวันนี้แต่การสูญเสียพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ก็ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ที่ไม่อาจจินตนาการได้ดังนั้นโจหยวนจึงไม่สามารถปล่อยให้อูหวงประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนโจหยวนสูดลมหายใจเข้าลึกกระตุกพู่กันหยวนรวมสวรรค์เบาๆขนพู่กันสีขาวราวกับหิมะปลิวไสวไปใต้เท้าของเขายกเขาขึ้นไปในอากาศมุ่งตรงไปที่พรมังกรศักดิ์สิทธิ์ ฝันไปเถอะโจหยวน เจ้าไม่สามารถพรากมังกรศักดิ์สิทธิ์ไปจากข้าได้จิตวิญญาณของอู่ฮวงหัวเราะเสียงดังแสงน้ำแข็งสาดส่องผ่านดวงตาโจหยวนจะเป็นอย่างนั้นงั้นเหรอเขายกมือขวาขึ้นอย่างช้าๆมีก้อนเลือดสีแดงสดหมุนวนไปมาบนฝ่ามือของเขาทำให้เกิดกลิ่นอายแห่งความเครียดแค้นโจหยวนถามด้วยเสียงต่ำพิษมังกรแห่งความเครียดแค้นเจ้าจำเหตุผลของการมีอยู่ของมันได้หรือไม่ เจ้าไม่อยากเอาพรมังกรศักดิ์สิทธิ์นี้กลับคืนไปหรือไงพิษมังกรแห่งความเครียดแค้นมีจิตใจเป็นของตนเองตั้งแต่ที่พรมังกรศักดิ์สิทธิ์ได้ปรากฏขึ้นโจหยวนก็รู้แล้วว่ามันกำลังร้อนใจ โฮกเมื่อคำพูดของโจหยวนจางหายไปก้อนเลือดสีแดงก็กำลังสั่นไหวอย่างกระทันหันมันทะลุออกจากฝ่ามือโจหยวนพลังสีแดงเลือดพุ่งออกมาเปลี่ยนเป็นหัวมังกรสีแดงเลือดอยู่ตรงมือของเขา หัวมังกรคำรามและเพิ่มพลังดูดยังดุร้ายอู่หวงตกใจและหวาดกลัวในทันทีพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เดิมไหลมาที่เขาตอนนี้พุ่งเข้าไปหาโจหยวนด้วยความเร็วที่น่าประหลาดใจ ไม่นะอู่หวงร้องโหยหวนขณะที่ใช้พลังทั้งหมดที่มีอย่างรีบร้อนเพื่อดูดพรมังกรศักดิ์สิทธิ์อย่างบ้าคลั่งในความพยายามที่จะเอามันกลับคืนมาพรมังกรศักดิ์สิทธิ์จึงแตกออกในอากาศพุ่งไปในสองทิศทางที่แตกต่างกันแต่พิษมังกรนั้นเร็วกว่ายังเห็นได้ชัดในช่วงเวลาสั้นๆไม่กี่ลมหายใจพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ก็หายไปเกือบสองในสามส่วนถูกกลืนกินโดยพิษมังกรแห่งความเครียดแค้นอู่ห่วงนั้นสามารถเอากลับไปได้เพียงหนึ่งส่วนเท่านั้น อ้อยครั้งนี้อู่ห่วงเสียสติไปโดยสิ้นเชิงดวงตาของเขาแดงก่ำแม้ว่าร่างกายของเขาจะถูกสังหารไปก่อนหน้านี้ก็ตามทางนี้ก็เพราะเขาเข้าใจหน้าที่ของพรมังกรศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างดีตราบใดที่เขามีมันอยู่มันก็เป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นที่เขาจะลุกขึ้นมาจัดการเรื่องนี้อีกครั้งแต่ในขณะนี้โจหยวนได้นำพรมังกรศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากกลับคืนไปซึ่งไม่เพียงแต่จะส่งผลถึงตัวเขาเท่านั้นแต่ส่งผลถึงจักรวรรดิต้าอูอีกด้วย ไม่มีอะไรที่เขาจะสามารถทำได้แม้ว่าเขาจะโกรธแค่ไหนในตอนนี้สิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในตัวเขาก็คือจิตวิญญาณของเขาและมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะหลบหนีจากโจหยวนยิ่งไปกว่านั้นการพยายามทำอะไรสิ่งนั้นจะเป็นการทำลายตัวเองแสงดาวอันพรางพราวระเบิดออกจากจิตวิญญาณของอู่ฮวงพัดพาขึ้นไปบนท้องฟ้าก่อนจะหายวับราวกับทะลุผ่านอวกาศ โจหยวนข้าไม่ปล่อยเจ้าไปแน่เมื่อจิตวิญญาณของอู่ฮวงหายไปเสียงโหยหวนอันบ้าคลั่งของเขาก็ยังคงดังก้อง นอกเขตพื้นที่ซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์สีหน้าเจ้าปานมืดมนและเต็มไปด้วยพายุขณะที่เขาหยิบจานดาวออกมาจากเสื้อผ้าแสงดาวสาดส่องมาจากนั้นรวมตัวกันอยู่ตรงหน้าเขาจึงกลายเป็นทางเดินในอวกาศในที่สุด วับ แสงดาวพุ่งออกมาจากด้านในลงสู่จานดาวพร้อมกับจิตวิญญาณของอู่ฮวงเห็นได้ชัดว่าเจ้าปานเป็นคนช่วยจิตวิญญาณของอู่ฮวงเอาไว้ใกล้ๆกันนั้นมู่หวูจี้หัวเราะเยาะและกล่าวว่า เฮ้ ข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่าเจ้าจะนำแผ่นจิตวิญญาณดวงดาวของพระราชวังศักดิ์สิทธิ์มาด้วย พวกเจ้าทำนายความพ่ายแพ้ของอู่ฮวงไว้แล้วสินะ ฮ่าสีหน้าของเจ้าปานเต็มไปด้วยความโกรธแต่เขากลับเพิกเฉยความโกรธนั้นจ้องมองจิตวิญญาณในจานดาวอย่างเย็นชาขณะที่เขาตำหนิในใจว่า ช่างเป็นขยะไร้ประโยชน์ซะจริง ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้าสำนักข้าคงไม่ช่วยเจ้าเอาไว้ แม้ว่าเขาจะโกรธมากที่อูฮวงไร้ประโยชน์แต่เขายังคงเก็บจานดาวไว้อย่างระมัดระวังช่วยให้จิตวิญญาณอูฮวงฟื้นตัวอยู่ภายในนั้นท้ายที่สุดแล้วก่อนจะออกจากพระราชวังศักดิ์สิทธิ์เจ้าสำนักของพระราชวังได้มอบหมายให้เขานำอูฮวงกลับมาแม้ว่าสิ่งที่เหลืออยู่จะเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆของจิตวิญญาณก็ตามตอนแรกเจ้าปานเย้ยหยันความคิดดังกล่าวแต่ใครจะไปจินตนาการได้ว่าร่างกายอูฮวงจะถูกสังหารโดยหนีออกมาได้เพียงจิตวิญญาณของเขาเท่านั้นจริงๆเจ้าปานเงยหน้าขึ้นมองไปที่ร่างของโจหยวนในกระจกในขณะที่เจตนาฆ่าปรากฏขึ้นอย่างไม่ตั้งใจในดวงตา ไม่อยากจะเชื่อว่าไอเด็กเวรนั่นจะไปได้ไกลขนาดนี้แต่ในตอนนี้เขาก็รู้ดีว่ามีมู่หวูจี้เฝ้าดูอยู่เขาไม่สามารถทำอะไรโจหยวนได้โจหยวนกลายเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในดินแดนสร้างนักบุญศักดิ์สิทธิ์อย่างไม่ต้องสงสัยบนลานหยกขาวโจหยวนจ้องมองจุดที่จิตวิญญาณของอู่ฮวงได้หายไปขณะที่ร่างกายของเขาค่อยๆเคลื่อนลงมาการหลบหนีของอู่ฮวงนั้นไม่เป็นไปตามที่เขาคาดเอาไว้โชคดีที่พรมังกรศักดิ์สิทธิ์สองในสามส่วนในร่างกายอู่ฮวงถูกพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นแย่งชิงมา การสูญเสียพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่ไปคงเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับอู่ฮวงก่อให้เกิดผลกระทบอย่างมากมายหลายปีก่อนเมื่อราชาอู่ได้นำพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ไปพรนั้นถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนงูเหลือมและนกกระจอกของต้าอู่ได้รับคนละส่วนส่วนสุดท้ายถูกแปลงเป็นพรประจำจักรวรรดิต้าอู่ในขณะนี้โจหยวนสามารถนำกลับคืนมาได้เพียงส่วนเล็กน้อยเท่านั้นโจหยวนยกมือขึ้นและมองดูก้อนเลือดสีแดงบนฝ่ามือมันส่งกลิ่นอายแห่งความเคียดแค้นหนักหน่วงออกมาพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นหลังจากดูดซับพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ของอู่ฮวงไปสองในสามส่วนแล้วดูเหมือนว่ามันจะยิ่งเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆในขณะที่รูปร่างของมันค่อยๆเปลี่ยนจากก้อนหมอกสีเลือดในตอนแรกนั้นเป็นเงามังกรโลหิตขนาดเล็กจางๆพิษมังกรแห่งความเคียดแค้น เริ่มแข็งแกร่งขึ้นแล้วโจหยวนสัมผัสได้ว่าพิษนั้นรุนแรงยิ่งขึ้นทำให้เขารู้สึกเป็นกังวลพิษอาจจะกลายเป็นอาวุธร้ายแรงได้ในบางครั้งแต่ในบางครั้งมันก็ทำร้ายตัวเขาเองมันได้ทรมานโจหยวนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมา เจ้ากับข้ามีร่างกายเดียวกันพรมังกรศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เจ้าไม่อาจใช้ได้เพียงผู้เดียวเมื่อเสียงของเขาเงียบลงพลังงูใหญ่ครอบคลุมในที่กักเก็บพลังหยวนของเขาก็เริ่มหมุนวนเสียงขู่ฟ่อแผ่วเบาได้ยินเมื่อพลังหยวนสีทองเข้มเปลี่ยนเป็นรูปร่างของงูใหญ่มันอ้าปากและปล่อยพลังดูดที่แปลกประหลาดออกมาพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นบนฝ่ามือของเขาก็เริ่มสั่นสะเทือนปลดปล่อยเสียงคำรามต่ำๆของมังกรออกมาเช่นเดียวกันประกายแสงแห่งพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่พุ่งออกมาจากพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นพุ่งเข้าสู่พลังงูใหญ่ครอบคลุม โฮกพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นคำรามราวกับว่าพยายามที่จะต่อต้านการต่อต้านของมันนั้นแทบไม่มีผลใดๆเลยพรมังกรศักดิ์สิทธิ์เป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อพลังงูใหญ่ครอบคลุมของเขาเช่นเดียวกัน พลังแห่งพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่หวาดกลัวถูกดูดซับโดยพลังงูใหญ่ครอบคลุมอย่างต่อเนื่องโจหยวนตรวจพบการเปลี่ยนแปลงในพลังงูใหญ่ครอบคลุมแสงสีทองเข้มของมันเปลี่ยนเป็นสว่างขึ้นเล็กน้อยนอกจากนี้ระดับของมันยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกด้วยดวงตาโจหยวนเป็นประกายตามที่คาดเอาไว้พรมังกรศักดิ์สิทธิ์นั้นเปรียบเสมือนตัวเร่งพลังงูใหญ่ครอบคลุมตามการประมาณของเขาหากเป็นเช่นนี้พลังงูใหญ่ครอบคลุมจะเพิ่มจากระดับห้าเป็นระดับหกอย่างแน่นอนแม้จะขึ้นเพียงแค่ระดับเดียวแต่โจหยวนเข้าใจอย่างชัดเจนว่ามันจะสร้างความแตกต่างได้มากขนาดไหนพลังหยวนต้นกำเนิดระดับหกแม้แต่อาณาจักรใหญ่ๆในทวีปช้างหมางก็ยังไม่มีสิ่งนี้ น่าเสียดายที่อู่ฮวงยังสามารถเอาบางส่วนกลับไปได้ไม่เช่นนั้นแล้วล่ะก็พลังงูใหญ่ครอบคลุมอาจสามารถพัฒนาจนกลายเป็นระดับเจ็ดก็ได้ แต่เขาไม่ใช่คนที่ยึดติดกับพรมังกรศักดิ์สิทธิ์นั้นมากเกินไปในความเป็นจริงแล้วการที่วันนี้เขาได้รับพรมังกรศักดิ์สิทธิ์บางส่วนกลับคืนมาก็เกินความคาดหมายมากแล้วสำหรับอู่ฮวงการที่เขาจะฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บที่รุนแรงเช่นนั้นได้ก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย พรมังกรศักดิ์สิทธิ์นิ้วทั้งห้าของโจหยวนกำแน่นเป็นกำปั้นอย่างช้าๆเขาสูดหายใจเข้าลึกขณะที่สายตาของเขาเปลี่ยนเป็นเย็นชาราวกับน้ำแข็ง ในไม่ช้า ข้าจะนำมันกลับคืนมาทั้งหมดเลยเขาสงบอารมณ์ที่พุ่งพล่านของตัวเองปล่อยให้พลังงูใหญ่ครอบคลุมดูดซับพรมังกรศักดิ์สิทธิ์จากพิษมังกรแห่งความเคียดแค้นต่อไปก่อนที่เขาจะเงยหน้าขึ้นมองไปยังส่วนลึกของลานหยกขาว จู่ๆหมอกในบริเวณนั้นก็จางลงเผยเห็นเส้นทางหินเล็กๆโจหยวนตกอยู่ในความคิดชั่วครู่ก่อนจะเดินไปทางหินนั้นเขาอยากดูให้ชัดเจนว่าเขาจะได้รับพรอะไรหลังจากที่ทุ่มเทความพยายามอย่างหนักเพื่อมาที่นี่ ในจักรวรรดิต้าอูในห้องโถงใหญ่ที่มีผู้อาวุโสจำนวนมากประชุมหารือกันอยู่ร่างที่สวมชุดมังกรกำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์รัศมีแห่งความสง่างามและทรงพลังแผ่กระจายออกจากร่างกายของเขาทำให้ทุกคนสัมผัสได้ถึงความเคารพนับถือ พลังหยวนต้นกำเนิดลอยบรรจบกันอย่างแผ่วเบาเหนือศีรษะของเขาดูเหมือนว่ากำลังก่อตัวเป็นเมฆแสงส่องลงมา เขาเป็นชายวัยกลางคนมีใบหน้าเคร่งขรึมและสง่างาม ดวงตาของเขาดูลึกทำให้เขาดูเย็นชาเป็นอย่างมาก บุคคลผู้นี้ก็คือ ราชาแห่งจักรวรรดิต้าอู่ ขณะที่เขากำลังหลับตาลง และได้ฟังรายงาน จู่ๆราชาอู่ก็ลืมตาขึ้นและมองออกไปที่นอกห้องโถง เสียงคำรามของมังกรดังขึ้นในท้องฟ้าเหนือพระราชวังในทันที ขณะที่พลังหยวนฟ้าดินในพื้นเริ่มลดระดับลงสู่ความโกลาหล แผ่นดินสั่นสะเทือนเมื่อความวุ่นวายเริ่มปกคลุมพระราชวัง สีหน้าราชาอู่เปลี่ยนเป็นหม่นหมองและขุ่นมัวในทันที แสงสว่างปรากฏขึ้นในดวงตาของเขาขณะมองขึ้นไปบนท้องฟ้านอกพระราชวัง ซึ่งแต่เดิมมีมังกรและนกฟีนิกซ์อาศัยอยู่ ทั้งสองร่างนี้หมุนวนอยู่รอบพระราชวัง เป็นตัวแทนของพรแห่งอาณาจักรจักรวรรดิต้าอู่ แต่ในขณะนี้พลังหยวนแห่งนกฟีนิกซ์ยังคงอยู่ แต่พลังหยวนแห่งมังกรกำลังลดน้อยลงอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วอันน่าตกใจ พลังมังกรบางส่วนถูกสูบไปงั้นหรือ จู่ๆราชาอู่ก็ยืนขึ้น สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมากขณะที่เขากล่าวด้วยความไม่อยากจะเชื่อ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับฮวงเอ๋อ พลังกำเนิดแห่งดินแดนกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันออก ทิศตะวันออก มุ่งหน้าสู่จักรวรรดิต้าโจ แววตาราชาอู่เปลี่ยนไปอย่างน่ากลัว ดี ดีมาก จักรวรรดิต้าโจ เจ้าจะตายอย่างสงบไม่ได้สินะ พรของจักรวรรดิที่พวกเขาสูญเสียไปนั้น ได้เคลื่อนตัวไปทางจักรวรรดิต้าโจ ทำให้พลังกำเนิดของแผ่นดินเคลื่อนไปทางทิศตะวันออก ในทันใดนั้นเอง เขาก็หันไปมองทหารและสั่งการอย่างเข้มงวด รีบส่งคนไปดินแดนซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์ ตามหาองค์ชายในทันที ต้องแน่ใจว่าเขาปลอดภัย ณ จักรวรรดิต้าโจ ในพระราชวัง โจชิงกำลังเดินเล่นในสวนดอกไม้กระชินอยู่ จู่ๆฝีเท้าของเขาก็หยุดชะงักลง เขาเงยหน้าขึ้นมองอย่างไม่แน่ใจ พลังหยวนพวยพุ่งขึ้นมาในดวงตาของเขา เขาเห็นสิ่งที่แปลกประหลาดปรากฏขึ้นจากที่ไหนไม่รู้พร้อมกับพลังที่พุ่งพล่านอย่างกระทันหัน สิ่งแปลกประหลาดนั้นบินไปมาชั่วขณะหนึ่งก่อนจะสงบลง เปลี่ยนเป็นรูปร่างมังกร ในขณะนี้พลังกำเนิดของจักรวรรดิต้าโจดูเหมือนจะมีชีวิตชีวาและแข็งแกร่งขึ้น โจชิงตกตะลึงและร้องออกมาอย่างไม่ตั้งใจ นี่ นี่มัน พรของจักรวรรดิย้อนกลับไปในยุคทองของจักรวรรดิต้าโจมีพรเป็นธรรมดา ต่อมาหลังจากการก่อกบฏของตระกูลอู่ พรแห่งจักรวรรดิจึงหมดไป เหลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่ยังคงอยู่ ใครจะคาดคิดว่ามันจะกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งในวันนี้ โจชิงจ้องมองฉากนี้อย่างว่างเปล่า ไม่กี่วินาทีต่อมา ดวงตาของเขาแดงก่ำขณะพูดด้วยเสียงสั่นเครือ หยวนเอ๋อ หยวนเอ๋อคงเอาพรมังกรศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมา หยวนเอ๋อมุ่งหน้าไปยังดินแดนซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์เขาต้องเผชิญหน้ากับอูฮวง และนำพรมังกรศักดิ์สิทธิ์บางส่วนกลับคืนมาแน่ๆ โจชิงสามารถคาดเดาบางอย่างได้อย่างรวดเร็ว เขายังคงมีความไม่เชื่ออยู่เล็กน้อย จึงคว้ามือของฉินอยู่แล้วพูดอย่างตื่นเต้น หยวนเอ๋อ หยวนเอ๋อของเราต้องเอาชนะอูฮวงได้แน่ๆ เป็นจริงอย่างนั้นเหรอ ชินอยู่เองก็รู้สึกเหลือเชื่อเช่นเดียวกัน แต่นางก็ดีใจจนน้ำตาคลอเบ้า นางกังวลเกี่ยวกับโจหยวนมาตั้งแต่ที่เขาจากไป ท้ายที่สุดแล้วมีเพียงอัจฉริยะชั้นยอดเท่านั้นที่จะเดินทางไปยังดินแดนสร้างนักบุญศักดิ์สิทธิ์ และโจหยวนเองก็ยังขาดพลังไปบ้างเมื่อเทียบกับพวกเขา แต่นางเพิ่งได้ยินว่าเขาเอาชนะอูฮวงได้ โจชิงพยักหน้าอย่างแข็งขัน ถ้าไม่เช่นนั้น มังกรผู้พิทักษ์คงไม่ปรากฏตัวในจักรวรรดิต้าโจหรอก เขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะอย่างเต็มที่ ดวงตาที่ปกติเหมือนเสือกลับเต็มไปด้วยน้ำตาที่ไม่อาจควบคุมได้ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมไปเลย มาดูกันว่าใครจะกล้าว่าหยวนเอ๋อของเรา เป็นมังกรพิการแห่งตระกูลโจอีก ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากราชาอู่และจักรวรรดิต้าอู่ เขาพยายามอย่างหนักที่จะรักษาจักรวรรดิต้าโจให้คงอยู่ ในแต่ละวันกลับเต็มไปด้วยความมืดมนและไม่มีความหวังแม้แต่น้อย นอกจากนี้การที่โจชิงไม่สามารถปกป้องโจหยวนและปล่อยให้เกิดภัยพิบัติเขาตั้งแต่เกิด เป็นสิ่งที่โจชิงตำหนิตัวเองเป็นอย่างมาก จนกระทั่งบัดนี้เขาเงยหน้าขึ้นมองไปทางจักรวรรดิต้าอู่ ราวกับเห็นท่าทางโกรธจัดของราชาอู่ ราชาอู่ เจ้าเชื่อว่าการได้รับพรมังกรศักดิ์สิทธิ์จากลูกชายของข้าไป จะทำให้เขาตกลงไปในเหวลึกไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหม เจ้าคงเชื่อว่าเจ้าชนะแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเจ้ายังไม่ชนะ และต้าโจของข้าก็ยังไม่พ่ายแพ้เช่นเดียวกัน ห้องโถงเก่าแก่ตั้งอยู่บนยอดเขาแห่งหนึ่ง มีหมอกลอยฟุ้งอยู่รอบๆ ภายในศาลาแห่งหนึ่งมีหญิงสาวในชุดสีม่วงคนหนึ่งนั่งเบิกตากว้าง ใบหน้าอันงดงามของนางช่างน่าหลงไหลเป็นอย่างยิ่ง มีความสามารถที่ทำให้ใครก็ตามที่อายุน้อยหลงไหลได้ การปรากฏตัวของนางดูสง่างามและลึกลับเหมือนนกฟีนิกซ์ นี่ก็คืออู่เย่าแห่งจักรวรรดิต้าอู่ เมื่อไม่นานมานี้ นางเพิ่งรู้สึกว่ามีอะไรได้เกิดขึ้น หญิงสาวพึมพำกับตนเอง อูฮวง ข้าบอกเจ้าแล้วว่าไม่ช้าก็เร็ว เจ้าจะต้องพ่ายแพ้เพราะความเย่อหยิ่งและความจองหองของเจ้าเอง นางเป็นฝาแฝดของอู่ฮวง และยังได้รับพรมังกรศักดิ์สิทธิ์มาส่วนหนึ่ง ซึ่งทำให้นางสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติ เห็นได้ชัดว่าอู่ฮวงได้พ่ายแพ้ นอกจากนี้เขายังพ่ายแพ้ให้กับมังกรพิการแห่งจักรวรรดิต้าโจ แต่อย่างไรก็ตาม อู่เย่าไม่ได้รู้สึกอะไรกับการสูญเสียของอู่ฮวง และยังยึดพรมังกรศักดิ์สิทธิ์นี้เลย เพราะนางเป็นคนเย็นชาและเฉยเมย นอกจากนี้นางยังสัมผัสได้ถึงความรักที่ผิดปกติของอู่ฮวงที่มีต่อนาง ซึ่งเป็นสิ่งที่นางไม่ได้ชอบใจอยู่แล้ว โจหยวน นางเอ่ยชื่อเขาเบาๆ ไม่นานหลังจากนั้นรอยยิ้มอันน่าหลงไหลก็ปรากฏขึ้นที่มุมริมฝีปากสีแดงของนาง ขณะที่นางกล่าวขึ้นเบาๆ ดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นมังกรศักดิ์สิทธิ์จริงๆ แม้ว่าจะตกลงไปในเหวอันมืดมิด เจ้าก็ยังสามารถคลานกลับออกมาได้ สายตาของนางเงยขึ้นเล็กน้อย ราวกับมองเจาะทะลุอากาศเพื่อดูร่างบางๆในสวรรค์ชางส่วน ข้ารู้ว่าเจ้าต้องการนำพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดกลับคืนไป เป็นเรื่องบังเอิญซะจริง ความจริงก็คือ ข้าตั้งใจที่จะรับพรนั้นเพียงลำพังเช่นเดียวกัน นิ้วมือเรียวยาวของอู่เย่าค่อยๆยกเส้นผมสีดำละเอียดที่ห้อยอยู่บนแก้มของนางขึ้น ดวงตาที่ดูสง่างามของนางค่อยๆหลับตาลง โจหยวน จงเติบโตแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพราะวันที่เราได้พบกัน จะเป็นวันที่ข้ากลืนกินเจ้า เจ้าควรจะดูแลตนเองให้ดีๆ ข้าไม่ได้เป็นคนโง่เหมือนดังอูฮวง ฮะ หมอกบางๆลอยฟุ้งอยู่บริเวณทางเดินที่ปูด้วยหินเล็กๆ โจหยวนก็เดินอย่างระมัดระวัง หลังจากผ่านไปหลายนาที ภาพเบื้องหน้าของเขาค่อยๆขยายกว้างขึ้น เมื่อเห็นศาลาหินปรากฏขึ้นในสายตาของเขา โจหยวนเดินเข้าไปใกล้ศาลา แต่ก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่ามีคนอยู่ข้างในแล้ว ในศาลาหินมีรูปร่างสวยงามในชุดสีขาวนั่งพิงเก้าอี้ เสื้อผ้าสีขาวของนางเผยให้เห็นส่วนโค้งเว้าอันเพรียวบางของนาง ขาดำสลวยสยายลงมา ขวดในมือข้างหนึ่งและถือถ้วยในมืออีกข้างหนึ่ง ขณะที่นางรินเครื่องดื่มให้ตัวเองอย่างไม่รีบร้อน สายตาของโจหยวนหยุดที่ใบหน้าอันร่างอันงดงาม มุมปากของเขาก็เริ่มกระตุกในทันที เยาเยาเหรอ ดวงตาโจหยวนแทบจะหลุดออกจากเบ้า โจหยวนอดไม่ได้จะถาม เจ้า นี่เจ้ามาที่นี่ได้ไง เยาเยาเงยหน้าขึ้นมองโจหยวนแล้วหัวเราะเบาๆ ไม่เลวเลย ข้าไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะเป็นผู้ชนะ นี่เกินความคาดหมายของข้าจริงๆ เยาเยาเงยหน้าขึ้น ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้ามาที่นี่ได้ยังไง เมื่อน้ำสีเขียวไหลลงมา น้ำก็พัดพาข้ามาที่นี่แล้ว ใบหน้าโจหยวนแทบจะกลายเป็นสีเขียวด้วยความขุ่นเคือง เขาต่อสู้แทบตายในทางตรงกันข้าม เยาเยากลับไม่ได้ทำอะไรเลย แต่นางยังสามารถมาถึงสถานที่นี้ได้ก่อนเขา แม้ว่าจะมีความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณ แต่โจหยวนก็อดไม่ได้จะประสบความแตกต่างในการปฏิบัติเช่นนี้ ช่องว่างระหว่างสองคนนั้นมากมายมหาศาลขนาดนั้นเลยเหรอ นี่มันยุติธรรมตรงไหนเนี่ย โจหยวนเดินเข้าไปในศาลา คว้าถ้วยในมือของเยาเยาและดื่มมันอย่างรื่นไหลในครั้งเดียว เยาเยาจ้องมองที่ถ้วยในมือของโจหยวน ซึ่งนางได้ดื่มไปก่อนหน้านี้ ดวงตาของนางหลีลงในทันทีขณะที่นางถามด้วยรอยยิ้ม โจหยวน นี่เจ้าอยากตายใช่หรือไม่ เมื่อได้ยินเสียงที่แฝงด้วยความอันตรายของนาง โจหยวนก็เข้าใจได้ทันที รีบวางถ้วยลงพร้อมกับพูดอย่างเก้ๆกังๆอ่ะฮะ ข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสมา การโดนกระแทกเพียงเล็กน้อย อาจจะทำให้ข้าตายได้ พี่สาวเยาเยาได้โปรดอย่าหุนหันพลันแล่นเลยขอรับ เยาเยากรอกตาใส่เขาและคว้าถ้วยกลับมา หากคนนอกกล้าทำสิ่งที่โจหยวนเพิ่งทำไป นางคงทำลายเขาจนเละเทะด้วยม้วนคัมภีร์อักขระยนต์นับร้อยเล่มไปนานแล้ว โจหยวนเรียบเปลี่ยนหัวข้อสนทนา พี่สาวเยาเยา ที่นี่คือที่ไหนกัน ไม่มีพรอยู่ที่นี่เหรอ เยาเยายืดหลังของนางเผยเห็นส่วนโค้งเว้าอันน่าภาคภูมิใจและกระตุ้นจิตวิญญาณขณะที่นางกล่าวอย่างขี้เกียจ ไม่รู้สิ ข้านั่งดื่มอยู่ที่นี่เกือบทั้งวัน และไม่ได้มองไปรอบๆเลย โจหยวนพูดไม่ออก คนอื่นๆยอมสละชีวิตตนเองเพื่อแย่งชิงพรนี้ ในขณะที่เยาๆได้รับพรก่อนใครแต่แทบไม่แสดงความสนใจใดๆเลย ในสายตาของนาง การพบพรนั้นชัดเจนว่าอยู่ในอันดับต่ำกว่าการพบสุราดีๆมาก ข้ารออยู่ที่นี่เพื่อดูว่าใครจะเข้ามา หากเป็นอู่ฮวงหรือเย่หมิง ก็แสดงว่าเจ้าล้มเหลว และข้าจะช่วยไล่พวกเขาออกไป ดวงตาสดใสและมีชีวิตชีวาของเยาเยาจ้องไปที่โจหยวนด้วยความประหลาดใจขณะที่นางกล่าวต่อ แต่แล้วข้าก็ไม่ได้คาดคิดว่าเจ้าจะทำสำเร็จจริงๆ หมายความว่าอู่ฮวงแพ้เจ้างั้นเหรอ เมื่อได้ยินเช่นนี้จู่ๆโจหยวนก็รู้สึกอบอุ่นขึ้นมาเล็กน้อย เหตุผลหลักที่เยาเยาอยู่ที่นี่ก็เพราะเขานั่นเอง โจหยวนกล่าวอย่างใจเย็น ใช่แล้วล่ะ ข้าต่อสู้กับเขา สังหารร่างกายของเขาได้ แย่งชิงพรมังกรศักดิ์สิทธิ์บางส่วนกลับคืนมา แต่โชคร้ายที่วิญญาณของเขานั้นหนีไปได้ เยาเยาวางมือบนคางสีขาวราวกับหิมะอันแหลมคมของนางขณะที่นางยิ้ม ผลลัพธ์ดังกล่าวก็อยู่นอกเหนือความคาดหมายของข้าไปเล็กน้อย นางมองดูใบหน้าโจหยวนราวกับกำลังยิ้ม ทำไมเจ้าถึง ไม่ดีใจอะไรเลยเล่า มุมปากโจหยวนกระตุกด้วยความเขินอาย เล็บประณีตราวกับผลึกเคาะขวดหยกเบาๆ มันเป็นความสำเร็จที่เจ้าควรพอใจ แม้แต่ข้าเองก็ไม่เคยคาดคิดว่าเจ้าจะมาได้ไกลขนาดนี้ โจหยวนรู้สึกประหลาดใจ นี่นี่เจ้ากำลังชมข้าเหรอ เยาเยายื่นมือลูบหัวโจหยวนอย่างอ่อนโยน พร้อมกับพูดอย่างจริงจัง ดูเหมือนว่าเจ้าจะมีศักยภาพนะน้องชาย สำหรับเรื่องวิญญาณของอู่ฮวงที่หลบหนีไปได้ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะเขาเสียโอกาสที่ดีที่สุดของเขาไปแล้ว เยาเยาพูดพร้อมหัวเราะ โจหยวนพยักหน้า ใบหน้าที่สงบของเขามีความมั่นใจเพิ่มขึ้นขณะที่เขากล่าว ข้าเคยฆ่าเขาได้แล้วครั้งหนึ่ง แน่นอนว่าข้าจะฆ่าเขาอีกครั้ง ในครั้งหน้าคงไม่โชคดีเช่นนี้อีกแล้วละ ในอดีตเขามักจะตามหลังอู่ฮวงทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงที่อันตรายที่สุดสำหรับเขา และมันก็ได้ผ่านพ้นไปแล้ว มันเป็นอย่างที่เยาเยาพูด อู่ฮวงได้สูญเสียโอกาสที่ดีที่สุดของเขาไปแล้ว เยาเยาได้ลุกขึ้นยืน ขาของนางสยายผ่านใบหน้าโจหยวนพร้อมกับกลิ่นหอมอันเงียบสงบ นางเงยหน้าอันไร้ที่ตีของนางขึ้น แสงส่องลงมาบนใบหน้าของนางขณะมองไปยังระยะไกลและพูดด้วยเสียงเรียบเฉย ในเมื่อพวกเรามาถึงที่นี่แล้ว เราก็เข้าไปดูข้างในกันหน่อยดีกว่า ว่ามีอะไรรอเราอยู่ เมื่อได้ยินเช่นนี้ ดวงตาโจหยวนก็เปล่งประกาย ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความร้อนใจ เขาต้องทนทุกข์ทรมานสารพัดเพื่อมาที่นี่ ทั้งหมดก็เพื่อรับพรอันยิ่งใหญ่ ดังนั้นเมื่อเทียบกับความขี้เกียจของเยาเยาแล้ว หัวใจของเขาแทบจะเต้นระรัวออกมา ทั้งสองเดินออกจากศาลาหิน มุ่งหน้าสู่สถานที่ที่ลึกยิ่งขึ้น พวกเขาเดินไปตามเส้นทางภูเขาที่ปูด้วยหินกรวด ผ่านป่าทึบ ก่อนในที่สุดเท้าพวกเขาก็หยุดลงด้านหน้าของพวกเขา นั่นก็คือหน้าผา หลังหน้าผามีหมอกหมุนวนไม่มีที่สิ้นสุด ต้นสนยักษ์ยืนอยู่ริมหน้าผา ใต้ต้นไม้มีเก้าอี้หินหยกสีขาววางอยู่ โดยมีคนผู้หนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น ในที่สุดก็มาถึงแล้ว เมื่อสายตาของเยาเยาและโจหยวนมองไปที่ร่างนั้น ก็มีเสียงอ่อนโยนและใจดีดังขึ้นมา ร่างนั้นเงยหน้าขึ้นมอง จะเห็นได้ว่าผิวของเขาเหมือนดังหยก เหมือนกับผิวของเด็กทารก ขายาวสยายอยู่ด้านหลัง ใบหน้าเขาดูเหมือนชายหนุ่ม แต่อย่างไรก็ตาม ดวงตาของเขาดูราวกับมีอายุเก่าแก่ที่บอกเล่าถึงประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน เมื่อโจหยวนได้สบตากับเขา เขานั้นรู้สึกถึงแรงกดดันที่ไม่อาจบรรยายได้ แรงกดดันที่ทำให้แม้แต่จิตวิญญาณของเขายังสั่นไหว สิ่งที่ทำให้โจหยวนเข้าใจว่าหนุ่มรูปงามตรงหน้าเขาเป็นตัวตนที่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง ความจริงก็คือเขาอาจเป็นนักบุญในตำนานที่ตายไปแล้ว แน่นอนว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาอาจเป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งเท่านั้น แม้ว่าเขาจะเป็นแค่เพียงเศษเสี้ยววิญญาณ แต่เขาก็ยังสามารถทำให้โจหยวนรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่ไม่อาจบรรยายได้ หลังจากใช้เวลาปรับตัวกับแรงกดดัน โจหยวนและเยาเยาก็เดินเข้าไปหา ผู้อาวุโส โจหยวนคำนับด้วยความเคารพบนใบหน้า เยาเยายังคงไม่รู้สึกอะไร ไม่สามารถหยุดตนเองจากการปิดปากขณะที่นางหาวได้ ชายหนุ่มเพียงยิ้มจางๆลุกขึ้นยืนขณะที่สายตาของเขาจับจ้องไปที่โจหยวนและเยาเยา ดวงตาไร้ก้นนั้น ดูเหมือนจะสามารถมองเห็นทะลุความลับทั้งหมด เขาเดินเข้าไปโดยพยักหน้าตอบรับความเคารพของโจหยวน ก่อนที่จะจ้องมองไปทางเยาเยา เขาจ้องดูเยาเยาอย่างยาวนานและใกล้ชิด โจหยวนสามารถสัมผัสได้ถึงความพึงพอใจและความชื่นชมที่ปรากฏบนใบหน้าของชายคนนั้น ในที่สุด ข้าก็ได้พบเจ้าแล้ว โจหยวนเกือบจะหลั่งน้ำตาออกมา เขาคือคนที่ต่อสู้จนมาถึงที่นี่ด้วยความสามารถของเขาจนเกือบตาย แต่ทำไมการต้อนรับถึงได้มีความแตกต่างกันมากมายขนาดนี้ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่หนึ่งร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห สุดท้ายก็ไปเจอ ผู้อาวุโสอะไรอีกแล้วนะข้างในนะ แล้วรู้สึกเหมือนจะ ชอบยาวๆ โจหยวนสู้แทบตายไม่สนใจนะ สนใจยาวๆนะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ